เอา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 อีกแล้วเอาอีกแล้ว วันวันพันเรื่องวันวันพันเหตุการณ์ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ชุมพรครับ ลงของเสร็จพอดีครับโอ้ ค้ำคูณจริงๆเลยเจ้าน้ำเงิน สายกลับครับสายกลับ
ราคาก่อน
สี่ชั้นเท่าไหร่
เดี๋ยวดูราคาก่อน
สี่ชั้นกับสองชั้น สี่ชั้นกับสองชั้นใช่ไหม
ใช่ ให้เลือกว่าเอาเท่าไหร่เอาสองชั้นเอาสี่ชั้นเลยนะ
เอาสี่ชั้น ใช่
โอเค
สี่ชั้นราคาก็อาจจะแพงกว่ากันนิดนึง
แพงกว่ากันนิดนึงครับเพราะเส้นสายมันใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
โอเค ดูแกน
อะไรนะ
ดูแกนในแกนอย่างใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอาจจะ
ใช้ราคาดูให้หน่อย
เอาราคาก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ใช้ราคาดูก่อนสองชั้นกับสี่ชั้น อ่ะก็ว่ากันไปเนาะ สายดำตัวลูกครับตรงวงเดือนเนาะ ไป มันก็ตามอายุใช้งานเนาะครับ ตามอายุใช้งาน ก็อย่างว่าแหละ ก็มันก็มีเสียบ้าง ท่อเสียก็แตกอีก นี่ ดู แตกเลยนี่ท่อเสียนี่ แตกเลย ก็อยู่แถวชุมพรครับ ร้านยังใหญ่เลยนี่ อะไรแมคโครอะไรอัดสายไฮโดรลิกนี่ครับ นี่ครบวงจรเลยนะตรงนี้ ย้ายมาจากเอ่อสี่แยกเอ่อ ท่าแซะนะครับย้ายมานี่ก็นี่ใครที่มีปัญหาอะไรตรงนี้ตรงไหนยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้ มีทั้งน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ มาถึงร้านพอดีแล้วก็จะไปขึ้นของประมาณจากนี่ไปประมาณ ห้าโลหกโลครับอู้พอดีเลยแบบ ทับคูณมากเลย นะครับ คือดีแล้วไม่เป็นตอนรถตอนเรายกดำตอนที่มาแตกตอนยกดำ พอแต่วางลงปุ๊บกำลังจะถอดลูกน่าจะเป็นช่วง ช่วงวางวางเสร็จปุ๊บมันแตกมันร้าวไง ตอนวางลงพอดีเลยมองเห็น โอ้น้ำมันเครื่อง มีครบหมดเลย ทั้งไฮโลลงไฮโดรลิกนี่ครับ อุปกรณ์รถตรงรถ แมคโครนี่ครับมีครบหมดเลยนี่ โอ้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรบ้างน้ำมันโครงน้ำมันเครื่อง ยี่ห้อไหนดีครับนี่ กะลอน ใส่น้ำมันเครื่องรถแมคโคร สิบห้าสี่สิบ ต้องเอาสิบเนาะถึงจะนี่เนาะ นี่ก็รถใหญ่ สิบห้าสี่สิบ เชล แล้วก็กำลังเช็คราคาอยู่ โอ้ มีครบหมดเลยเนาะ ฟันมีครบหมดเลย ฟันไมโคร โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรวะนี่ กุญแจลงกุญแจเลื่อนน่าซื้อไว้ หัวตบเปอร์อย่างใหญ่เลยหัวตบเปอร์ โอ้ ใช้วงจรแบบ รถใหญ่เลย นี่ถ้าถ้าให้ดูแค่ตรงนี้นะ อืม ยกได้สูงเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่เอา ของใหม่ของใหม่ หมดไปแล้วพันแปด เอาสี่ เขาเรียกว่าสี่อะไรนะสี่นิ้วเอ้ย สี่ชั้น มันมีสี่ชั้นสองชั้นอ๋อโอเคขออนุญาตติดตั้งก่อนแป๊บนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อยครับเราก็เดี๋ยวเดินทางออกไปกันต่อครับ ระดับสายตาผมก็อยู่ประมาณนี้แล้วตอนนี้ มีลูกตาเปิด ลูกตา เปิดบล็อกนี่ลูกตา ไปไป ขอบคุณ ร้าน ช่วยชีวิตไป เออ ท่อก็แตกอีกไปหาร้านท่ออีกบัดนี้ เออ ไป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 หาขึ้นของกันกลับบ้านกลับบ้านกลับสุรินทร์ นี่ก็อยู่แถวสุรินทร์เอ้ยไม่ใช่อยู่แถวชุมพร ท่าเซะท่าเซะ ไปออกเดินทางกันต่อ เราค่อยว่ากันใหม่เด้อพี่น้องหวานเจี๊ยบ